โอเคครับ สวัสดีครับผอ.สาธิต วรนนท์นะครับผอ.ประชาสัมพันธ์ของวุฒิสภานะครับ วันนี้เราได้นำเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยวุฒิสภานะครับ ซึ่งวันรุ่นเนี้ยมีมาร่วมงานประมาณ 200 เกือบ 300 ท่านนะครับ วันนี้เรามาที่มิวเซียมสยามนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่มีเรื่องราวนะครับ ที่อยากให้เครือข่ายวุฒิสภาได้มาเยี่ยมชม นะครับ สิ่งที่ได้ไปเนี่ยก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะครับต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสยามประเทศไทยเรานี่เองนะครับ หลายคนบางทีเราก็ลืมประวัติศาสตร์ไปว่าประเทศไทยของเราเองเนี่ยเรามีสิ่งดีๆงามๆเยอะมาก นะครับมิวเซียมสยามก็เป็นแหล่งรวบรวมนะครับ ศิลปะนะครับ วัฒนธรรม แล้วก็แต่ว่านำเสนอในรูปแบบที่น่าสนใจ นะครับ ก็เลยอยากฝากนะครับเครือข่ายทุกคนว่าวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ซึมซับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับสยามนะครับ แล้วก็ฝากพวกเรานะครับช่วยในการนำไปถ่ายทอดต่อนะครับ ต่อพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ของเราครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ครับ
เพราะเชื่อว่าแม่โอบทรัพย์นะชอบแต่ความสวยงามนั่นเองเหมือนกับคุณผู้ชมไปวัดหลวงพ่อโสธรผมจะมีคำถามเราจะได้ร่วม ใช้ความคิด ตอบปัญหาตอบคำถามซึ่งกันและแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันแล้วกันครับผมโอเคครับเชิญครับ เดี๋ยวเพิ่งไปห้องอื่นนะครับ
ครับขณะนี้เครือข่ายก็ได้เข้ามาดังห้อง
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอคุณผู้ชมท่านอื่นครับ
นะครับตอนนี้ก็สนใจกับกิจกรรมนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนชมเสร็จแล้วเชิญด้านนี้เลยนะครับ
นี่นะครับกิจกรรมของ
เชิญด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับ
สิ่งดีๆนะครับเป็นไงครับมาจากเชียงใหม่
ความร่วมมือของทุกคนทุกท่านนะครับ
ดีค่ะได้สิ่งดีๆจากที่นี่เยอะมากค่ะ ความรู้แล้วก็ connection ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้จะพาไปเห็นน้ำจิ้ม
แล้วก็จะนำกลับไปเพื่อเผยแพร่
พัฒนานำกลับไปพัฒนานะคะชุมชนนะคะ
ยาครับจากน้ำจิ้มของราบูแลที่ราชทูตชาวฝรั่งเศสมาในสมัยอยุธยา
เช่น หมู่บ้านหรือว่าที่เราดูแลหรือว่าที่เรา active
สมัยก่อนในการทำอาหารของคนไทยเรา
ขอบคุณค่ะ
ต้องทำอาหารให้แห้งทำหมูทำเนื้อ
<laughs> เป็นไงครับมาชมจากกาญจนบุรีเนี่ยแล้วได้มาชมแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อดีค่ะก็เราก็ได้ดูได้ชื่นชมพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็มีของหลายหลากให้เราได้ศึกษาที่เราไม่เคยได้รู้อะค่ะก็มีอยู่หลายมุมหลายห้องอะค่ะ
และจะฝากอะไรถึงสำนักงานเลขาวุฒิสภาบ้างครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาทำให้เราได้เรียนรู้สถานที่ต่างๆที่ไม่เคยรู้แล้วก็เราก็จะช่วยนำไปประชาสัมพันธ์นะคะให้รับรู้รับทราบอะค่ะ
โอเค
ดีค่ะ ดิฉันนางนภาสุขสิริเครือข่ายวุฒิสภาผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมค่ะ ที่มาวันนี้นะคะ ได้รับความรู้แล้วก็จะนำไปเผยแพร่ให้จังหวัดชลบุรีและ คนที่เราได้พบเห็นหรือว่าไปประชุมต่างๆเนี่ยเราก็จะเอาไปเผยแพร่ ค่ะ
ก็ถือว่าดีนะฮะที่สำนักงานวุฒิสภาเลขาวุฒิสภาเนี่ยได้จัดกิจกรรมเครือข่ายได้มาชมนะครับไม่ใช่เช่นวัดโพวัดแจ้งได้รู้ประวัติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นวดแผนโบราณเป็นยังไงนะครับ
นวดแผนโบราณปกติแล้วดิฉันก็ได้ทำมาแล้วนะคะได้ทำคือทำโยคะมีโยคะบรรฤาษีดัดตนนะคะ
โอ้โหสุดยอดนะเมื่อเช้าเราไปดูชอด ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็ได้ดู เจดีย์ของรัชกาลที่1ถึง 4
โอ้โหสุดยอดนะถือว่าเป็นบุญตาได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ มีดูพระนอน
ได้ครับโอเคครับ
มีหลายๆอย่างที่เราได้ชมนะคะ
ได้ครับ โอเคครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วก็เสร็จจากตรงนั้นเราก็ไปทานอาหารกัน
ครับ
ที่ร้านอาหาร
ครับก็ผมนายปัญจาวุฒิวัฒนานุกูล ครับต้องขอขอบคุณสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเครือข่ายในการเผยแพร่ประชาธิปไตยซึ่งกิจกรรมตลอดระยะเวลา ที่ได้จัดกิจกรรม ผู้เข้าร่วมประชุมรู้สึกความประทับใจ แล้วก็สามารถที่จะเอาความรู้ประสบการณ์และสิ่งที่ได้จากการศึกษาดูงานในครั้งนี้นำไปเผยแพร่และต่อยอดในเครือข่ายที่ แต่ละคนรับผิดชอบได้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูงาน สำนักงานต่างๆซึ่งตรงนี้จะทำให้เราสามารถซาบซึ้งถึงความเป็นไทยในการดูงานและตลอดจนในเรื่องของการระบบการเลือกตั้งที่จะนำไปสู่ การสร้างพื้นฐานในระบบประชาธิปไตยต่อไปขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางศรีสุภาชุมสายณอยุธยา เป็นคณะกรรมการเครือข่ายวุฒิสภาค่ะมาจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ และในวันนี้ทางสำนักงานวุฒิสภาก็ได้พาคณะของเรามาศึกษาดูงานณสยามมิวเซียม ซึ่งขณะนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเรียนสมัยเด็ก ซึ่งย้อนอดีตไปว่าเราได้ สมัยก่อนเรามาศึกษาแบบนี้โต๊ะเรียนเช่นนี้ ซึ่งจะมีอยู่ในวัด ซึ่งโรงเรียนที่เราเรียนนั่นคือตั้งแต่สมัยประถม ตอนนั้นยังไม่มีอนุบาลนะคะค่ะ
ต่อมายุคที่3ทำให้คนไทยเป็นไงครับเลิศเลอมันทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำต้มยำกุ้ง
สวัสดีค่ะ นางสาวิตรีเกษมศรีวิวัฒน์นะคะ อาจารย์ราชสีมาวิทยาลัยนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมการสัมมนาเครือข่ายวุฒิสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าได้รับประสบการณ์ได้รับ ความรู้อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกมากมายค่ะ รวมถึงได้เพื่อนต่างอาชีพ ได้เรียนรู้ กัลยาณมิตรได้เรียนรู้ มนุษยสัมพันธ์ต่างๆ รวมถึง สิ่งที่เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ข่าวสารทุกชนิดที่เราจะต้องได้รับ แล้วก็ต้องเรียนรู้ให้ทันกับเหตุการณ์ต่างๆแต่ว่ามีประโยชน์อย่างมากต้องขอบคุณผู้จัดขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
โอเค ครับ